เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft Pixelmon อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาหาอะไรทำกันไอ้โหอีวักเกิด อีวักตัวโคตรใหญ่ เอ้ยเอ้ย บอสเออไม่ใช่ตกใจเราสู้กับอีวักดีกว่า สู้ไปเลย Water Pulse โอ้มันไม่ตายว่ะ ไปเลย Smackdown เรียบร้อย เอ้ยเฮ้ย อะไรอะ หางของมันนะเอามา ใส่ได้เปล่าวะ <laughs> ใส่ได้ เอ้า เอ๊ะเรามีตังค์ 4,900 ไปซื้อของดีกว่า เกตบอลก็ยังมี10อันอยู่ ไม่ค่อยได้ใช้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้โปเกมอนจะตัวใหญ่ขึ้น เพราะเราได้ปรับปรุงเกมนิดหน่อย เฮ้ย ลักลี่บอลน่ะ มันโอกาสจับมันเท่ากับโปเกบอล โอ้โห แต่ราคาขึ้นโคตรเยอะเลย แต่ยังไม่ซื้อดีกว่า ไหนดูที่มี skill อะไรบ้าง อันนี้วนรอบอะไรเนี่ย เฮลไลวิฟหางมังกร Dragon Tail อุ้ย Dragon Link ซื้อได้ Dragon Link ไปซื้อเลยดีไหม ตัวธาตุมังกรนี้ไม่มี ซื้อก่อน <laughs> ซื้อไว้ก่อน ซื้อไว้ก่อน ใส่ได้ ใส่ได้บอกว่าวะ ใส่ไม่ได้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน Dragon Link damage fix damage 40 หรือเปล่าจะไม่ได้ โอ้โห <laughs> แม่งตัวใหญ่ขึ้น ตกใจเลย มีตัวอะไรอีกไหมเนี่ย ไอ้นั่นน่าจับอยู่นะ อันนี้นี่นี่ตัวนี้อะไร เฮ้ย เฮ้ย โบแมนเดอร์ โบแมนเดอร์ โบแมนเดอร์เกิด เอ้ย อย่า อยู่ใช่ไหมอยู่ โบแมนเดอร์ เอาเลยไหม เอาเลย ขอฮิวก่อน ฮิวก่อน มันจะหายไปเปล่าวะ ขอฮิวก่อนแล้วกัน <laughs> หายก็ซวย ฮิว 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 ตึบ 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 เร็วเลย เร็ว เร็ว นี่ไหมในมีเนี่ยแบบยังอยู่หรือเปล่าวะ จุดไหนเป็นจุดของมันวะ ไปไปไป ยังอยู่ ยังอยู่ เอาเลย เอาเลย เวล56ท่าแรก Thunder Wave เรียบร้อย ติดพาราไลแล้ว <laughs> จับแม่ง โปเกบอล จับไปเลย เป็นหล่นอยู่ตรงตีนได้ไง เอาเฮ้ย เออโห นึกว่าได้ โปเกบอลมาอีกที จึ๊บ ได้ไหมเอ่ย ขอให้ได้ เออ <laughs> เอาไปตีแม่ง Ancient Power เข้าหน่อยนึง Ancient Power อีกทีหนึ่ง เฮ้ย พอได้ พอได้ เอ้ย เออ เออ แรง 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 อีกที อีกที ให้มันเหลือง ไม่โดน แม่งใช้ไฟอยู่ มา Water Pulse ไม่ค่อยเข้าเลย โอ้โห ไปเลยเกตบอล เกตบอลจะเอาอยู่หรือไม่ เกตบอลเอ้ยไม่อยู่ เอ้ยยังรอดอยู่ยังรอด ฟาดบอลนะฟาดบอลไป ได้ไหม ได้ไหมหนึ่งสอง สาม เฮ้ยเฮ้ยได้ได้โอ้ เรียบร้อยได้ตัวโหดมาแล้วไหนดูซิ stat เป็นไง ป้องกันแบบพิเศษไม่ค่อยเร็วช้ามากตัวเล็กด้วย มีท่าไฟโอเค Dragon Claw นี่ Headbutt ก็มีท่าอะไรไม่รู้ท่าหนึ่ง ไปยื้อกันยื้อกัน โอ้โหจับได้เฉย <laughs> ไอตัวนี้เพิ่งไม่ตาย <laughs> โยมามารุอะไรโยมาวารุ ตัวอะไรไม่รู้แต่ไปดูมาแล้วมันกลายร่างเวล37ลิสดอนเกิดเนี่ย หากินอาหารก่อน เหมือนอาหารจะหมดไอตัวอะไร ตัวอะไร อีวาคีละ ลิซดอน วายเอาหาย เมกาวายหายไปแล้ว มีตัวอะไรอีกไหม ที่น่าสนใจ นกเกิดเต็มเลย ไม่มีอะไรล่ะ ไอตัวเนี้ยอยากได้ตัวใหญ่ๆกว่านี้ มีไหมแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาละเอาละเอาละ ไปเลยลาคุณไลโอ้โหเวล47ลาคุณไลไปทันเดอร์เวฟ <laughs> อันนี้ไปเพอร์ซุสกัน เพอร์ซุสมีโอกาสติด Paralyze อยู่ เอ้ย เอ้ยติด Paralyze ดิติดดิ ไม่ติดอ่ะ เอาไงดี เอาไปเลย Water Pulse เฮ้ยจะตายนะจะตายนะ ลิก ลิกพอได้โอ้โหแต่ ไฟมันแรงมาก ไอ้ติด Paralyze เฉยเอ้ยลิกก็ติด Paralyze อ่ะเอ้ยแดงแล้วมันแดงแล้ว โอ้ยจะตายจะตายเปลี่ยนกันเปลี่ยน <laughs> ขนาดชนะธาตุนะเนี่ยโอ้โหมันตีติดไฟรัวๆ ไปเลยไปเกบอล จึ๊บจับได้หรือไม่ หนึ่ง <laughs> ไม่ติด โปเกมอนอีกทีนึง ได้ไหมได้ไหม ตึก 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 โอ้ยอีกทีเดียวเอง เอาไปเลย โปเกมอนอีกทีนึงโปเกมอนลูกสุดท้ายแล้วเนี่ย นะหนึ่ง สอง สาม เอาไป ฟาดบอลไป จึ๊บเข้ามาเข้ามา เข้ามาสิเข้ามาเอ้ยได้ได้เรียบร้อยโอ้โห โปเกมอน master หรือเปล่าเนี่ย Sandstorm เอาไปแทนท่านี้แล้วกัน อ้าวนั่นแม่งเกิด <laughs> ต่อหน้าเลย หายไปแล้วอ้าว What the fuck เดี๋ยวค่อยสู้แล้วกันยังไม่มี ไอตัวเนี้ยอยากได้อยากได้ ไอนี่เวล7ด้วยเอาไปเลย จริง บอล ไปเลย Fast Ball จึ๊บหนึ่งสอง สาม เออตัวโคตรใหญ่ ไปอีก เกตบอลแล้วกัน เกตบอลปาไปอยู่ไหนวะ มองไม่เห็น ทางไหนเนี่ย เออ เกคง เกคงงัดตายตัวแท้ง ไปเลย Fast Ball แม่งปลาตรงนี้เลยเหรอ อยู่ดูใต้ท้อง เออ ไปอีกทีนึง Fast Ball Fast Ball จับให้ได้ไอ้นี่เป็นบังว่ะ มองไม่เห็นว่ากี่ติ้งแล้ว บกที เกตบอลอีกสักทีโอกาสจับเพิ่ม 1.5 เฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้แล้ว โอ้อันนี้ดวงขึ้นดวงขึ้น จับได้เยอะเลย ได้มาฟ็อกซี่มา1ตัว เอ้ยยังไม่ดู stat เลย โจมตีว่ะไม่ตรงสายตัวเล็ก เอเวน พอใช้ได้อยู่ skill ธาตุไฟ ไอ้นี่เกิดอีกแล้ว <laughs> มันเกิดที่เดิมตลอดเลย ไปฮิวฮิวฮิว เดี๋ยวเราต้องไปหา ตัวสู้ซะละ พวกบอสอะไรพวกนี้ เอา อันนี้เก็บกัน มีอะไรดีๆไปบ้าง อาหารอะไรมีเยอะอยู่ ดีนะเผาทิ้งไว้ เงียบๆเนี่ย PC ไม่มีลืม PC PC มันคราฟยังไงวะแต่มันต้องใช้ glowstone อะ ซึ่ง glowstone เรามี อันเดียวไม่ถึงอัน เราต้องไปหาเอ้ยโห shiny ว่ะ X shiny จะทันไหมจะทันไหม เกิดเยอะนะเนี่ย จิบและท่าอย่าพึ่ง วิ่งไป มันหายไปหรือยัง มันหายหรือยัง จะทันไหม <laughs> จะทันหรือเปล่า เอ้ยมันบินสูงอ่ะจะทำยังไงเนี่ยโบแมนเดอร์บินไปติ ไปเลย โบแมนเดอร์ขี่ได้เอา ไปเลยดักหน้ามันครับ ตึ๊บจากตรงนี้ โอ้ legendary ว่ะจะสู้ได้ไหมเนี่ย Water Shuriken ทำอะไรมันได้ไหมเนี่ย ลดไป เท่าไหร่เนี่ยเรียบร้อยมันใช้ท่าอะไรมาไม่รู้ มาเลย มาฟ็อกซี่ Flame Charge เรียบร้อย เอ้ยโหมันลดอยู่นะ ไม่ใช่อะไรหรอกมันลดเพราะท่าโจมตีมัน Ancient Power เอ้ย Ancient Power ยังทำอะไรไม่ได้ มาตัวนี้แหละ Thunder Wave <laughs> ไปเลย เปิดสุด นี่เป็นการหลอกล่อให้มันใช้ ท่าโจมตีแล้วเราก็ใช้อะไรดี ดากอนโคดีไหมวะ ไฟดีกว่า ไฟไป เรียบร้อยฆ่าได้นี่ไงหินเมกาลิซาดอนเอ็กเอาไว้หมดเลย นี่ไงได้เมกาลิงแล้วเย้ นี่เท่ แน่ ซูมไม่ได้ <laughs> โอ้ฆ่าตัวแรกลำบากจริงๆต้องบินกลับบ้านแล้ว ใกล้มืด เหลือแต่ลิซาดอนน่ะยังหา biome Extreme Hill ไม่เจอ ไอ้ <laughs> ฟูชิกิบานะเมกาเกิด ใช่เฮ้ยเกิด2ตัวเลยเหรอเกิดเยอะไปไหมเนี่ย ไอ้นี่แอปพลิคอนเราไม่ได้เก็บต่อ <laughs> ไปลงไป จื๊บเราได้ตัวบินแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องออกผจญภัยแล้ว เมกาเอ็กได้แล้ว ชนะได้ไงวะ <laughs> ดีนะที่มันมีท่าไอ้นั้นอะ เป็นท่าโจมตีของมันจะทำ damage อีกฝ่ายทั้งสองฝ่าย มันเลยเลื่อนลดด้วยไง เลยเอาตัวไปล่อให้มันตีไปเยอะๆก่อน เอ๊ะตัวอะไรอ๋อแอร์บ็อกใช่ไหม สู้เลย ฮาบูเน็ก <laughs> ฮาบูเน็กที่ว่า <laughs> อาร์บ็อกคนละตัว ไปเอาโอ้ Water Shuriken แรงอยู่ก็ติดอันนี้เฉย paralyze อีกทีหนึ่งเรียบร้อยเนื้อซอมบี้เอามาทำไมไม่เอา เจ้าต้องไปฮิวอยู่แล้วติด paralyze จะตีโดนยากขึ้นเพราะมันติดชา ไม่มีอะไรเกิดอีกแล้วเหรอ เทปฮิวฮิว ตัวอะไรเกิด เดี๋ยวต้องไปดูมาแล้ว วิธีครับพี อะไร PC อะ ตู้ <laughs> คอม โอ้มันร้อง หลายตัวแล้วเนี่ยที่เกิด เทรนเนอร์สู้เทรนเนอร์สู้เทรนเนอร์เอาตังค์ไปซื้อบอล เหลือแค่ไม่กี่ลูกแล้ว <laughs> เหลือ20ลูก38เหรอเอาเลย ไป Water Shuriken เจอเมทัง มันไม่แพ้ธาตุเราเปลี่ยนนี่แหละมาฟ็อกซี่ โดนอะไรไม่รู้ Flame Charge เรียบร้อย สบาย เฮ้ยเดี๋ยว ให้มันแรงแปลกๆแฮะ เอาไปตัวนี้ ธาตุดินใช่ไหมชนะธาตุเหล็กใช่ ตีเข้า2เท่า คอยธาตุสายฟ้าเหล็ก แพ้ดินละ แพ้ดินแพ้ดินเอาเลย2ตัวคอย2ตัวทำอะไรไม่ได้หรอก ธาตุดิน หินไปแทน อะไรไอจระเข้หรือเปล่าไม่ใช่ นึกว่าจระเข้ทราย เอ้ยมันเล่นสายเหล็กนี่นะ ได้ตังค์มาเท่าไหร่เอ่ย 3,600ก็โอดนึกว่าตัวอะไรแบบ เอ๊ะ เฮ้ย บังกิระอะไรมันชื่ออะไรนะร่างแรกมันอะ โยกิระจับตีเปล่า Thunder Wave จับแหลกแล้วค่ะนี่ เอ๊ะมันไม่ติดอันนี้นี่นะลืมไป Tackle ไป ธาตุดินหรือหินน่ะเอ๊ะน่าจะดินแหละมันจะไม่ติด Paralyze Tackle อีกทีหนึ่งน่าจะได้ละ ชึบ Tackle เรียบร้อย ไปเลยโบแมนเดอร์ โบแมนเดอร์ไปแทงไว้ก่อน ไปเลย Fast Ball Fast Ball จับได้หลายตัวแล้วเนี่ย ใช่เล่น เออ <laughs> มันใช้ Sandstorm เราเลยโดนรัวๆทิกโอ้โหออกเร็วมาก ทำไงดี อ่ะ Great Ball ไป Great Ball จงได้1 2 3 4เฮ้ยได้ เรียบร้อย ดวงมาจริงโอ้โห อันนี้อะไรโบแมนเดอร์ร่างสองชื่ออะไรนะ จำไม่ได้เดี๋ยวไปดูกัน มัน drop เหล็กด้วยถ้าจำไม่ผิด ไปเก็บเวลเก็กโคงะด้วย ตึ๊บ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 30ไปเลย คือโคโมลูอะไรโคโมลู โอ้โหแทบเข้าไหมเนี่ยเข้าไหมเนี่ย ไม่ค่อยเข้า Water Pulse ไป Protect ว่ะ ตัวนี้มันมีโอ้แรง Water Pulse Water Pulse แรงกว่า Water Shuriken คืออะไร Smackdown เรียบร้อย ดับทองว่ะเศษทอง มาเก็บไว้ ถ้าอยากให้ทองขายได้อะ โอ้โห ร่างจับร่างแรกปุ๊บร่างสองมันโผล่เลย ร่างสองโยกิรัสชื่ออะไรไม่รู้อีกแล้ว แต่ร่างสามชื่อบังกิรัสจำได้กอซิล่า โอ้เวล43 43เหรอ43ใช่ไหมมาเจอหน่อย Water Pulse ทีเดียวเดี้ยง อุ้ยอุ้ย drop ของดีว่ะ เอาแค่นี้แหละทิ้งไว้ที่เหลือ ยังจะเข้าอีก ไอ้นี่ขาย สายที่ทำให้ไม่ตายในฮิตเดียวหรือเปล่าจำไม่ได้ เอาใส่ไว้ก่อน ใส่นี่แหละ กันตาย เอาเทรนเนอร์เมื่อกี้หายไปไหนแล้วเทรนเนอร์หาย นั่นตัวอะไรน่ะ อยากลง Optifine นะแต่ลงไม่ได้ กดซูมไม่ได้ อ๋อไอตัวนี้ เฮ้ยโซโลอาร์คโซโลอาร์คโซโลอาร์ค โซโลอาร์คเกิดเหรอ เอาเลยโซโลอาร์คโซโลอาร์คโดน Thunder Wave ไป เรียบร้อย โซโลอาร์คธาตุมืดธาตุมืดชนะพลังจิตแล้วธาตุมืดแพ้อะไรวะ ธาตุมืดแพ้ผีหรือเปล่า ธาตุมืดไม่แพ้มืดลองท่าธาตุผี ไม่ได้เอาไปเลย เก็กคงอะไปเลยลิก ลิกลิกมันลิกลิกอีกทีหนึ่งมันเกิดอีกแล้วไอตัวนั้น ไปยืนทับหัวมัน <laughs> แล้วก็ smackdown เฮ้ย smackdown ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย smackdown อีกสักทีหนึ่ง พอแล้วพอแล้วพอแล้วใจเย็นโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะโซโลฮัก ไปเลย fast ball <laughs> เอะอะ fast ball ไปก่อน อ้าวหายไปเลย มันจมลงไปในตัวมันแล้วหรือเปล่า เอาได้ What the heck <laughs> โอ้ level up รัวๆโอ้โหโอ้โหโอ้ Spark ว่ะ แทนท่าเลียแล้วกัน Confuse Ray ทำให้มึน ทำให้มึนนะแทนเลีย โอ้ level up รัวๆได้โซโลอาร์คมาแล้วทำไม part นี้ได้จับได้เยอะจังเลย <laughs> แต่ไม่มีตู้ PC ต้องหาหมู่บ้านอีกอะ แต่รู้สึกขี้เกียจ หาไอ้ด้านได้นี่นา มันชื่ออะไรนะโปเกมอน ที่มันอ๋อไมนันกับพัซเซิล ใช่มันจะ drop glowstone มา ทีมเราเต็มแล้ว เอาตัวอะไรออกดีเนาะ ไหนดูสิ glowstone มีกี่อัน glowstone มี3อัน <laughs> ครับไม่ได้อะ เอานี้เก็บไว้ก่อน คริสตัลขายได้หรือเปล่าวะให้พวกนี้ ลองไว้ขายดูสิ มีตัง 3,600 ถ้าขายจะได้เท่าไหร่ ถ้าขายได้จะได้เท่าไหร่นะ โอ้โหแชงคูดเกิด2ตัว เจ็บ ขายได้หรือไม่ขายไม่ได้ เสียดายอ่ะขายไม่ได้เอาไปทำชุดดีกว่า แชงคูดนี่มันล่อหน้าล่อตา เวล50โคตรเยอะ อันนี้61โอ้โห โอ้ยไม่กล้าวายเกิด พิซดอนวายเฮ้ยเนียดล่าง2มันชื่อเปอร์เซียหรืออะไรทุกอย่าง นั่นก็หัวอีวัก มาเทรนเนอร์มาสักหน่อย เวล10โอ้เอาโหดิจิตอลเหรอ แม่งดิจิตอลหลบได้เฉยเลย โอ้ยตัวนี้วอเตอร์เพาไป เฮ้ยปิก้าปิกาจู ปิกาจู smackdown ไป เรียบร้อยปิกาจูเดี้ยง ไหน 4,200เหรอ อยากสู้อีก เอาดีไหมเอาทั้ง X ทั้ง Y ไอ้อันนี้แหละสู้ได้ ไอ้โดนเดี๋ยววะ โดนดิ วิ่งวิ่ง โดนแล้วไปเลย Water Pulse โอ้เวลแม่งเยอะจริง แต่ตัวอะไรไปดีนี่แหละ Thunder Wave โอ้โหวาย เอ็กมันเกิดตรงหน้าเลย เอาสู้ได้ไหมเนี่ย เอาเฮ้ยโอ้ มาโยโยบลุ เรียบร้อยไปเลย ไปตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้ Ancient Power เรียบร้อย โอเวนเดอร์ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย มันธาตุอะไรนะมันใช่ธาตุมังกรหรือเปล่าวะตัวนี้ ลอง Dragon Claw ไป เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ Dragon Claw อีกทีนึง เฮ้ยตายดิวะ มันไม่ตาย ต่อย <laughs> ตายดิโถ่เอ้ยอดได้เลย ไอตัวธาตุไฟเราเวล47มาฟ็อกซี่เวล47จะไปสู้กับไอตัวนั้นได้ไหมวะ โอ้ดำ Enderman ใครใส่ชุด Enderman เก็บแร่พวกนี้ก่อนเอ้ยครับชุดดีกว่า ครับชุดเราอยู่แก๊งอะไรดี แก๊งแมกมา แต่รองเท้า <laughs> รองเท้าของอะไรอควา หมวกกับรองเท้าไอ้หมวก ดี ทำอะไรอีกดี ชุด ไม่พอ น่าจะได้แค่นี้แหละเก็บไว้เก็บไว้อลูมิเนียม เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ทำอะไรต่อดีโอ้20 นาทีแล้ว น่าจะพอได้แค่นี้ก่อนแล้วกัน คลิปหน้า อยากให้ทำอะไรเม้นบอกเลยโหตัวเมกาเกิดเยอะเหลือเกินเอ้ยอีกสักทีหนึ่งเว้ย อีกสักที ไป เฟรมจัดโอ้โห โอ้โหทำไมไม่เข้าทำไมไม่เข้า เออทำให้มันติด burn ไป แล้วก็ไฟให้มันโดน burn เล่น <laughs> ปึ๊บเรียบร้อย นี่ไงได้มาแล้วได้ไฟ Flame Orb มาด้วยเอา stick ไว้ก่อนไอ้นี่ ท้าสู้ทำไม มาได้หินเมกามา2 อันแล้ว ก็หาง่ายอยู่ แต่ต้องตีฆ่ามันให้ได้ เหลือขาดแค่ไอ้เมกาคาแม็กอะยังไม่เจอเลย มาไปฮิวแล้วจบคลิปกันดีกว่า ตึ๊บ ชิงหมอ เจอหมอบ่อยเหลือเกิน ตายบ่อย มา part นี้เราก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ อยากให้ทำอะไร part หน้า กดคอมเมนต์มาเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้า subscribe กันด้วย ปุ่ม sub อยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีวิดีโอ แนะนำอยู่2อันนี้ ซ้ายขวาล่าง เอาโห แล้วก็ต้องขอจากลาไปก่อน แต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ไปแล้ว เชะ ขอถ่ายรูปก่อน เรียบร้อย